เล่นเอาสาวๆ และก็แฟนคลับซีรีส์เกาหลีแตกตื่นกันไม่ไหวค่ะ เมื่อล่าสุดดีเจมะตูมเตชินท์เอง ออกมาโพสต์รูปคู่กับอูโดฮวานนะคะพระเอกเกาหลีชื่อดังจาก ซีรีส์ Joseon Attorney A Morality นะคะโดยดีเจมะตูมเองได้โพสต์รูปคู่กับอูโดฮวานลง อินสตาแกรม ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นภาพช่วงที่มาทำงาน แล้วก็พักผ่อนที่เมืองไทย พร้อมอวยพรวันเกิดอีกฝ่ายบอกว่า Happy birthday my friend แล้วก็มีการแท็กไปด้วยนะคะ Wishing you all the best this year Thailand miss you นะคะแล้วก็อูโดฮวานเองเนี่ยไม่ปล่อยให้โพสต์นี้ผ่านไปแต่อย่างใด เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะ เป็นอิโมจิหัวใจสีแดง สั้นๆ แต่หลายๆคนเนี่ยอิจฉาตาร้อนนะคะ งานนี้แฟนๆ ก็กรี๊ดกันไม่ไหวเลยค่ะ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันแบบรัวๆ หลายคนเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าทั้งคู่รู้จักกันด้วยหรอ แล้วก็ฝากดีเจมะตูมเนี่ยให้บอกอูโดฮวานบอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆ นะ เรียกว่ามีความใกล้ชิด สนิทสนมจนหลายคนก็อิจฉาในแต้มบุญจริงๆ ค่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ